สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวเกษมศรีนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบสามเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ สองสีนะคะ สีละสองเส้นนะคะ แบบนี้นะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปแบบนี้ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำในลูกส้มนะคะ นะ แบบนี้ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะ นับหนึ่ง สอง สามค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นออกมานะจับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังนะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะนี่ค่ะ สอดรูถัดมานี่ค่ะสอดรูนี้นะ เราสองเส้นไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นกลับไปค่ะ นี่นะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบสาม เซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่นะคะ เราตัดมาเราอาจจะริบบิ้นเราอาจจะเหลือนะคะ ให้เพื่อนๆนะ วัดจากตรงนี้นะคะ นี่นะ วัดจากตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ให้ไปถึงเส้นสีขาวนี่ค่ะ ให้ไปถึงปลายเส้นสีขาวแล้วค่อยตัดก็ได้นะคะ จะได้ไม่เหลือริบบิ้นเยอะนะ นี่นะคะ ถ้าเราตัดมาเลยเราจะเหลือริบบิ้นเยอะค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆวัดนะคะ วัดจากตรงนี้ นี่ค่ะ นะคะ นี่เส้นสีม่วงเรานี้นะคะ วัดจากตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี้นะคะ ให้วัดให้ไปถึงปลายสีขาวนี่ค่ะ สีครีมนี้นะคะ ให้ได้เท่าไหร่ค่อยตัดมาเท่านั้นนะคะ จะได้ไม่เหลือแบบนี้ ริบบิ้นจะได้ไม่ต้องตัดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ให้ให้ตัดให้พอดีนี่ค่ะ อันนี้เราตัดมายาวไปนิดนึงค่ะ เพราะเราจะต้องตัดออกก่อนนะคะ นี่นะ ที่มันเหลือเราจะต้องตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งแบบนี้ นี่นะคะแบบนี้นะ แล้วก็เปิดริบบิ้นออกมา จับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ จับลงมานะคะ จับลงมาแล้วก็บิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดลงมานี่ค่ะ นะคะ แล้วล็อกนะ ให้ล็อกให้เข้าไปในกลีบนี้ ล็อกเข้าไปให้ในกลีบแบบนี้นะคะ นะ หยิบมาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไป นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะจับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ จับลงมาแบบนี้นะคะ นะบิดคว่ำแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป แบบนี้ นะคะ จับขึ้นด้านบน บิดคว่ำลงมาแบบนี้ นะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งแปดกลีบเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะสองสีค่ะ สีละ สองเส้นนะคะแบบนี้ เอาสีเขียวอยู่ด้านบนนะคะ สีครีมอยู่ด้านล่างนะนะคะ จับไปสองสีเท่าให้เท่ากันค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ จะบิดมาด้านนี้ บิดลงมาค่ะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะอีกสองเส้นค่ะก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวเกษมศรีนะคะสวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ